ครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้มาทำรถเกี่ยว105นะครับ มาติดตั้งเกลียวดันนะครับ เกลียวดันแล้วก็ ทดรอบนะครับ ทดรอบก็ มูเล่ร่องคู่นะครับ แล้วก็ฝาตู้นะครับทำ ตู้เบานะครับ ก็ มาไปชมกันครับรถใหม่2คันนะครับรถใหม่ นี่ครับรถใหม่ ไปชมรถใหม่กันนะครับ
บ่เอามาสี รถน้ำมันเหลียวรถแล้ว
นี่ครับ2ชั่วโมง ครับ2.3 ชั่วโมงครับ
เพิ่นยังว่าเสียปิกอัพเพิ่นไปใช้ช่วงนี้ก็สิบ่ได้อยู่ 2 ทุ่ม
นี่ครับ อันนี้ก็ใหม่เหมือนกันครับ นี่ครับ ใหม่เลย อันนี้ก็ใหม่ๆเหมือนกันครับ นี่ครับ คันนี้ 2.6 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ 2.6 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็
ไปถอนเลยบ่
จะมี ทำเกลียวดันนะครับ ก็ ทำเกลียวดันนะเปลี่ยนเกลียวดันใหม่นะครับ เปลี่ยนออกเกอร์ใหม่
ว่าเขียนขั้นน่ะคือว่าใส่อยู่บ้านโคกไง
นะครับ นี่ครับ ก็เกลียวดันเป็นของช่างคมจิตนะครับ
ว่าขึ้นมาทางนี้ ทำกันเนี่ย
เห็นอยู่ จะถ่ายไป เสร็จแล้ว แล้วก็ตัดตูดนะครับ ตัดตูดครับมีใบตบฟางนะครับ นี่ครับ ก็ทรงๆอยู่ประมาณนี้ครับ
กลางคืนยังสิบ่มีรถแก่ก็บ่ได้เกี่ยวแล้วพ่อใหญ่สุด
นี่ครับ
ไม่อันนี้
แต่หน้านี้ก็เจ้าของรถครับ
ของเขาเนาะ
ไม่รู้คันไหนเจ้าของคันไหนเลยครับนี่
เจ้าของก็แค่ให้ฟรีก็ได้ว่าจะ100 200ค่าน้ำมัน
ตอนนี้ก็เป็นสายพานนะครับ เบิกศูนย์นะครับ
ของ
เดี๋ยวไว้ฮะ
นี่ครับ
ใจเป็นตัว
ว่าที่มันใจว่าแล้ว
ลองคู่นะครับ
หาแต่จ่ายเงินเป็นตัวเฮาเพิ่น
นี่ขาเรา
ว่าเห็นใจ
ได้ขามาเป็นอย่างนี้เลยครับไม่ต้องแปลงครับ
ว่า ในหาเจ้าหาสร้างเอาตัวนี้ได้สร้างไว้อย่างอีกนี่ยังอีกแล้วสร้างเอา
โมเล่ของทีมงานเราจะได้เป็นขาแบบนี้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะเป็นขึ้นมาอีกนี่
นี่ครับขาแบบนี้ครับ
เจ้าแฮง ดัง
ใส่ขาน็อตเหมือนเดิมครับ
ได้อีกว่าอีกคันนึงอีกนะเอาอีกคันนึงอีกปีนาเลยไม่แจ้งดีอยู่
นี่70เพิ่นว่าขยายปาก55,000รถ70เนี่ยเกี่ยวได้ซ้ำรถใหญ่อยู่เนี่ย
70ยังบ่แพง
70แล้ว แพงคือกันแหละ70
โอ้ย ไอ้สันบอกแล้วคันไหนว่าแพงว่าจะบ่แพงไง
แพงก็เก่าหาผุน 70เอา70แพงก็เก่าหาเด้
โอ้ว่าอีกแล้วสินะ
ไอ้อีหลีเด้
คือเป็นสัตว์
ราคามัน
แม่นมือสองอ่ะ70แพงก็เก่าหาอีก
คือเป็นสัตว์วะ
แม่น95 200,000กว่านึง
เก่าหา200,000กว่าเนาะ70มีแต่3กว่าแล้ว
37 38
เอาเงิน90พุ่นนะสินะ
เอา หมุนให้เบิ่งแน่นี่ท่านผู้ชมอยากเบิ่งแล้วนี่
หมุนหมุนเป็นไง
โซ่ผลงานในที่
เออ
พอเขาลงเลย
ได้หมุนได้ได้ขีดต่อไป
คนละคันเลยเอาเลย
เฮ็ดมันก็ไกลนี่ เจ๊ครับก็ซุ่มเฮ็ดบ่เป็นอยู่นี่เอิ้นมาแต่ไก่มานี่ไก่ก็รอบ่เอิ้นมานี่
เอาลง ทอลงนะ เอาทอลงนะ
โอ้เช็คกันเด้อครับเช็คกันเด้อ เช็คกันเดี๋ยวทางนี้ก็ดึงกันได้ไม่ได้
ขั้นไหนแห้งเร็วครับ
เฮ้ย
โซ่เพิ่นก็น่ากันเดี๋ยว
เราไปกันเราบ่มี
เขาต่อสตาร์กันนะครับกัน ตอดอันนี้
อ๋อคันนู้น ติดแล้วครับ ดูคันนี้ครับ คันนี้ทดรอบเยอะครับเร็วครับ คันนี้เป็นตู้แอร์นะครับ
อยากเร็วเลย
ยางเร็วเลยบัดนี้
ได้การแล้วบ่ได้การจะฟันแล้วบ่
บางยางเร็วเลยบัดนี้
มันเร็ว
มันไม่บ่
ครับ
เฮ้ยไป
ท่านเร็วกว่าทุกนี่บ่
ครับมันไหวหลายมันสิพาลูกดาวเด้อลูกดาวเหล่า
แล้วแต่
นะครับมันสิพาเหล่าพาฉีกแล้วครับ มันสั่น
เดิมๆนี่บ่เป็นหยังบ่
ครับ
มันพอดีแล้ว
ครับพอดีแล้วครับเพราะว่ามันเป็น6ดาวแล้วนำนะ
เนี่ยมันเร็วเพราะมันตื่นน้อยเนาะ มันฟาดเขา ฟาด
คันนี้เป็นมือสองนะครับมือสอง
ต้องยางดิ
ดาวมานะครับ
ตามไม่กันได้เลย
อันนี้อยู่บ้านยังนี่ครับเนี่ยอยู่บ้านฮะ
น้องกุ้งใหญ่
น้องกุ้งใหญ่
อันสเตอร์เก่ามันจะ
น้องใหญ่บ้านน้องใหญ่
สเตอร์เก่ามัน46ฟันครับ
แต่ว่าเปลี่ยนข้าวใส่แต่หมูย้อนแยกบ้านแล้ว บ้านน้อง กุ้งใหญ่ม้วนหมูใหญ่แท้ไม่แยกบ้านหมูหมดหมู บ้านใส
ตำบลหยังครับ
ตำบลสำล้าน
ตำบลสำลาน
อำเภอสามไส้
อำเภอสามชัย
จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์บ่ครับ
กาฬสินธุ์เหรอ
กาฬสินธุ์
ชุดไทยเลยชุดไทยเลยนี่ชุดเขตกาฬสินธุ์เลยนี่
สุดเขตกาฬสินธุ์อ๋อ
เขตอุดรเลยพุ่นวันนี้กลายเป็นเขตอุดรบัดนี้ชุดไทยไม่ใช่บ้านแต่บ่ต่อ
อุดรกับว่างสามหมอบ่
แม่นแล้วหมอก็แม่นก็เขาทำหมอแล้วออกจากทำหมอเลยเหรอ
บ้านร้านนี่อุดร
เพิ่นนี่มาจากอุดร
กาฬสินธุ์แต่ว่าใกล้ๆกัน
มาแต่อุดรบ่ได้ขั้นนั่น
อุดรเขตสามหมอเขาอุดรนี่เพื่อทำหมอ
ว่า
รถบ่อยู่นำกันบ่แล้วบ่
รถมาตั้งมาไทยกันนะ
ตอนไปเฮ็ดรถลูกค้าอยู่อุดรคันหนึ่งใกล้อยู่ พุ่นละสุดเขตอุดรพุ่นละ
คือกันนะแต่ เขตกาฬสินธุ์นี่ชุดไทยกันก็ได้
เขตกาฬสินธุ์ได้ผมก็คือเขตอุดร
ไปรอบนั้นน่ะ
ตั้ง
จำทางบ่ได้คือกันแหละ
ถึงเมียไหนใส่ยีเอตันตัว
GPS อย่างเดียวแหละ
GPS นะครับขึ้นรถก็ต้องไปคิดหยังปวดหัว
ซ้ายขวาซ้ายขวาบอกเลยพี่
แม่นครับ
เจ้านึงไปทางแดงทางบ้านนั่นคือมีทางแดง
ลงทางบ่ต้น
ไปเส้นวัดป่าเส้นพุ่นไหม
บ่เส้นทาง
เอารายละเอียดก็จะ
โอ้
ก็มี เกลียวดันนะครับทดรอบแล้วก็
เห็นเงินไปเฮ็ด ขี่ไปเฮ็ดหยังเฮ็ดรถขี่ไปก็บ่ขี่มาเส้นนี้ขี่ไป
ยกคอนะครับ
พาลัดเนาะ
ยกคอให้มันโล่งขึ้นนะครับ แล้วก็บูเล่ร่องคู่นะครับ แล้วก็ทำตู้เบานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ครับ
บอกชื่อได้เหรอ
เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ
ชื่อได้เหรอชื่อว่าไง
สื่ออันนี้ YouTube ช่างชาติ รถซิ่งครับนี่
ว่า
ครับผม
ทางสันรถทิ้ง
ครับผม
เออโอเค ถ้าสิเอาที่ถามกูจะบอกก่อนนะทางสันรถทิ้ง
ครับผม
ตั้งรู้เฮานำบ่รู้ติ
ครับผม
เฮ้ย
อยากเห็นเจ้าของนำ YouTube กะ ไปเอาเขาไปเบิ่งได้ครับ
เออ
ครับผมครับผม
หลายคันที่อยู่บ้าน
ขอบคุณครับ
สิแนะนำผัดย้านแย่งงานให้